แนวคิดการตรวจ DNA หรือสารพันธุกรรมแรงงานต่างด้าวที่จะเดินทางมาทำงานในประเทศไทย เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่จะสามารถยืนยันตัวบุคคลได้ชัดเจน กว่าข้อมูลการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ด้วยเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้ามากขึ้นทำให้ขั้นตอนของการตรวจมีความง่ายและรวดเร็วมากกว่าเมื่อก่อน พันโทนายแพทย์เอนก ยมจินดาผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เผยว่าการเพิ่มขั้นตอนการตรวจ DNA แรงงานต่างด้าวไม่ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน หากมีการยินยอมตรวจด้วยความสมัครใจ โดยที่ไม่จำเป็นต้องแก้ไขกฎหมายใดๆ และอยากให้มองว่าเป็นการคุ้มครองพวกเขามากกว่าการตรวจหาอาชญากรข้ามชาติ
สาระสำคัญของความยินยอมคือความยินยอมที่รับการบอกกล่าว คือต้องมีล่ามสื่อสารให้เขาเข้าใจว่าฉันถ่ายรูปเธอไปทำไม ฉันลงรูปพรรณสันฐานไปทำไมขอเก็บลายพิมพ์นิ้วมือ10 นิ้วไปทำไมเก็บน้ำลายไปทำไมเพื่อประโยชน์ของคุณไม่ละเมิดสิทธิแน่นอนนะครับและเป็นประโยชน์กับเขาเต็มที่เลย
ในขณะที่นายแพทย์นิรันดร์ พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มองว่าหากแนวคิดนี้มีการใช้จริงในอนาคต ก็จะไม่สามารถก้าวข้ามเข้าสู่การเปิดประชาคมอาเซียนได้ เพราะเป็นการแสดงออกว่าไม่มีความไว้วางใจกัน โดยอยากให้ยึดหลักสิทธิมนุษยชนและความเสมอภาคในการออกข้อบังคับดังกล่าวด้วย
ต้องยึดหลักในเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ว่าคนชาติไหน ในภูมิภาคแห่งนี้เนี่ยก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่าเทียมกัน เมื่อมีศักดิ์ศรีความมนุษย์เนี่ยความเสมอภาคในความปฏิบัตินะก็ต้องนะปฏิบัติต่อเขาเยี่ยงอย่างเป็นคน นั้นการที่เราไปตรวจ DNA เขาเนี่ยซึ่งเป็นสิทธิส่วนตัวบุคคลเนี่ย จึงเป็นการที่ไม่สมควร อะไรที่เป็นสิทธิส่วนตัวบุคคลเขา ในการตัดสินใจในการแสดงความเห็น หรือเป็นข้อมูลส่วนตัวบุคคลเนี่ยต้องให้เขารับรู้และยอมรับไม่ใช่ออกกฎหมายไปบังคับเขา
ถึงแม้ว่าการโยกย้ายประชากรจะเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้ในยุคการเปิดเสรีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน การควบคุมจำนวนและคุณสมบัติแรงงานข้ามชาติจึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงเช่นกัน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในประเทศอาเซียนที่จะต้องคุยกันว่าควรออกมาตรการจัดการอย่างไรให้มีความเหมาะสมมากที่สุดลลิตวดี ตั้งสิริตระกูล เดลินิวส์ทีวี รายงาน